สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาเดินดูที่พักกันนะคะ แหมหลังคามีแมวซะด้วย ที่พัก Blue Shore Cottage ค่ะ อ่าวปากเมงค่ะ จังหวัดตรังนะ ก็เอ่ออันนี้ได้มาคืนละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เป็นห้องธรรมดาธรรมดานี่แหละเนาะ อันนี้ติดกันขนำชาวเลเคยมาพักคราวที่แล้วนะพันกว่าบาท นะคะ ก็ ตรงนี้ดีสุดเลย นะคะ ก็พักสบาย อยู่ตรงข้ามหาด ก็คือรีสอร์ทเนี่ยจะต้องเดินข้ามถนนไป เนาะเพื่อที่จะลงไปเล่นทะเล นะคะ ขนำชาวเลนะ Fisherman's Hut นะ เวลาไป search นะก็ search Fisherman's Hut นะคะ ก็ตอนนั้นมาหลายปีแล้วล่ะ ก็จะเป็นบ้านไม้เป็นขนำนะ นะคะ อ่าเขาอยู่ติดกัน แต่ว่าครั้งนี้พัก Blue Shore Cottage นะ ก็ดูปลอดภัยดีนะคะ เงียบสงบนะยามเช้านี่ประมาณหกโมงเช้าค่ะ ก็คืออยู่ติดทะเลนะ ติดทะเลก็คือมีถนนขั้นเนาะสามารถเดินไปทะเลนี่หาดคนน้อย หาดปากเมงค่ะ ยามเช้านะอำเภอสิเกานะ จังหวัดตรัง วันนี้ต้องเดินทางไปนครศรีธรรมราชนะคะ แวะปั๊มปตท ร้านอาหารในปั๊มปตทนะคะ ครัวแม่นุ้ยนะ วันนี้เราจะไปจังหวัดนครศรีธรรมราชกัน แต่ก็แวะทานอาหารก่อนนะในปั๊ม ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
มีแกงส้มหน่อไม้ มีผัด
ผัด
ไก่
พริกเหรออออันนั้นอะไรแกงเหลืองเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นคือ กะทิ แกงกะทิ ปลาดุกแล้วก็กะเพรา
กะเพรา โอ้
เผาหมูเผาเผาเผาหมูใช่ไหม
หืม
กะเพราหมู ไม่ใช่กะเพราไก่
อืม อิ่มอร่อยง่ายๆค่ะ ร้านอาหารทางใต้นะคะ ถ้าเป็นพวกข้าวราดแกงนะ เขาก็จะมีผักให้แกล้มด้วยค่ะ เอวิทานแกงเหลืองกับไข่ดาวค่ะ เราไปกันต่อที่วัดธาตุน้อยนะคะ อยู่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่นี่ผู้คนมักจะมาสักการะสรีระสังขารของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ท่านอยู่ในโลงแก้วประดิษฐานอยู่ในองค์พระเจดีย์ด้านในค่ะ วัดพระธาตุน้อยค่ะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ถ้ามารถไฟเนี่ยต้องมาลงสถานีจันดีนะ อยู่หน้าสถานีเลย นะ ที่เห็นตรงตรงนั้นเป็นสถานี นะคะนะ อันนี้ขึ้นมาด้านบนค่ะพ่อท่านคล้ายท่านอยู่ด้านบนนะ เนี่ยขึ้นมาจากข้างล่างก็ต้องเข้าไปในนั้นนะขอพรท่านได้นะคะนะวันนี้โชคดีมากๆแล้วก็เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาที่นี่นะ พี่เขาว่าเลยนะ
ว่าคือตรงนี้ค่ะเป็นสถานีรถไฟ
นั่นขึ้นไปบนนั้นได้เลยครับจะมีรูปประธานกับว่าจะขึ้นไปใต้รูปได้เลยตรงนั้นจะมีโบเวลารถได้เรียบร้อยไหม
อ๋อถ้าเรามารถไฟเราก็
อ๋อ
ลงตรงนี้ได้เลยสถานีจันดี
อันนี้ สถานีพ่อท่านคล้ายอันนี้
อ๋อเจอว่าสถานีของทางกลายอ๋อ
อ๋อสถานี อ่าเดี๋ยวต้องไป ไปดู
แล้วตรงนี้ใช่ไหมเถสันบอกว่า
จันดียังจันดียังไปอีกกิโลสถานีจันดี
อ๋อ
ต้องลงพ่อท่านคล้ายเลย ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อตรงนี้ไหมอะเถพอทางกลายฉันบอกว่า
ครับอันนั้นขึ้นไปเลยบนสถานีมันมันมันจะมีรูปประธานหนังกลมวัวซึ่งเราไปถ่ายรูปช่วย
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ครับอันนั้นประธานหนัง
คือตรงนี้ไหมเถพอสันบอกว่าเดี๋ยวรถไฟก็มา
จ่ายตรงนี้แต่ว่าตอนนั้นยังไม่เป็นสถานีที่
อ๋อจุดนี้ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ตอนนั้นรถมาถึงกำยึดตรงนี้
อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือสถานี รถไฟอ่ะมันมันจะต้องหยุดที่คลองจันดีถูกไหม
อ่ะ ใช่ใช่
แต่ว่าวันนั้นทหารคนนั้นทหารคนหนึ่งอ่ะเขาจะมาขึ้นรถไฟ แล้วกูขึ้นไม่ทันแล้วเขาก็บอกว่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ขึ้นไม่ทันแล้ว หลวงพ่อท่านคล้ายก็บอกว่าอืม
เดี๋ยวก็ทันอะไรอย่างงี้นะ
เดี๋ยวรถไฟก็จอดคือแบบว่าตรงนี้มันไม่
อู้ มันไม่ใช่สถานีเนาะเออสมัยนู้นนะ
มันไม่จอดอ่ะ
ไม่ไม่มีสถานีหรอก
เออแล้วไม่รู้ยังไงรถไฟไม่รู้ยังไงแม่งจอดนานเลยอ่ะคนนั้นน่ะได้ได้ขึ้น
คนนั้นทันอู้สาธุ
<laughs> เออ
ถึงได้ว่าท่านพ่อท่านน่ะคล้ายวาจาสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่
พูดอะไรก็เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
อืมอ๋อถ้าจะมาก็คือต้องนั่งรถ local มาเนาะ
รถหวานเย็นอ่ะ
ก็คือ เราไม่ควรหอบของมากมายมาจากกรุงเทพเพื่อจะมาลงตรงนี้ เราควรจะไปจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งก่อน
ไม่มันเป็นไม่ไม่ไม่ต้องเป็นรถ local ต้องไปต้องไปรถ
เออใช่
local
เราต้องแบบไปเข้าที่พักก่อนแล้ววันนั้นน่ะเราต้องออกมาเพื่อจะมาไหว้พระเนี่ยโอเค
แกต้องไปรถ local
เออ ก็ต้องไปบ้านแกก่อนจังหวัดตรังอย่างนี้ เก็บของให้เรียบร้อย
ไม่เอาไม่ไม่รถรถรถจังหวัดตรังไม่ลงไม่ลง
เอาไม่ผ่านเหรอ
มันเพราะว่ารถจังหวัดตรังมันเก็บค่าธรรมเนียมอันเนี้ยรถต้องเป็นประเภทไม่นี่ไง
ก็ต้องขึ้นขึ้น local มาจาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ามีตารางเดินรถ ตามนี้เลยค่ะ อ่า อ่า
ก็คือเออเธอสังเกตเธอถ่ายไปดูตรงเนี้ยเท้าท่านใช่ไหมแล้วก็ขาไอ้ข้างท่านอ่ะมันไม่ได้เป็นเท้าอ่ะ
เออเออ
เพราะว่าก่อนท่านบวชอ่ะท่านอ่ะกับพี่ชายอ่ะไปตัดไม้แล้วปรากฏว่าไม้หล่นทับขาท่านก็เลยต้องตัดขา
อ๋อเหรอ
แล้วก็ท่านก็ใช้ไม้ไผ่ครอบขาก็เดินเอาแต่ว่า
ก็คือสมัยนี้ก็คือขาเทียม เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นไปไหว้ที่ชั้นสองค่ะ เขาก็จะมีวีลแชร์ของท่านนะนะ มีวีลแชร์ให้ให้กราบให้ไหว้แล้วก็ไปลอดใต้โลงโลงศพ ค่ะ ก็ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเสี่ยงซิมซีมาแล้วด้วย
บริเวณป้ายหยุดรถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ก็จะมีที่ให้เราถ่ายรูปนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ ยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เราไปกันต่อที่วัดคงคาเจริญค่ะ เพื่อนของเอวินะคะ วันนี้เป็นครูสมาธิค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ไม่ได้นั่งเรียนกับเขาค่ะ ไปเดินดูวัดกัน เสร็จจากนครนะคะ เพื่อนกลับมาส่งที่โรงแรมธรรมรินทร์เฉยๆนะ ไม่ใช่ธรรมรินทนานะคะ ธรรมรินทร์เฉยๆนี่จะอยู่ตรงสถานีรถไฟก็สะดวกในการเดินทางค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ก็จะมีถนนคนเดินหน้าสถานีรถไฟค่ะ ไปกันค่ะ
พริกหยวกย่างนะคะ อันนี้ดังมากเขาบอกว่าต้องไปกินที่ชลบุรี ต้องไปกินที่ตลาดชลบุรี แต่ว่าจังหวัดตรังมีค่ะ และเดียนมาจากกรุงเทพเพื่อมากินที่ตรังเนาะไกลกว่า แต่มันอร่อยจริงเธอ ฉันบอกเลย เนี่ยสิบห้าบาทสิบบาทแบบนี้ อยู่ที่เอ่อตลาดถนนคนเดินในหน้าสถานีรถไฟอะค่ะ เดินถนนคนเดินไง ของกินเยอะมากเลยกิเลสไม่ไหวแล้ว
มันคือไส้อะไรอะคะ
เหมือนขนมอะไรบ้านเรานะ
ไม่รู้
แต่ว่ามีมีมีบ้านเรามีเขาเรียกอะไร ดอกโดนคืออะไร
คงเป็นอย่างเงี้ย
ขนมโบราณ ชื่อเรียกตามนี้เลยเหรอคะ
แต่ลองไหมจะได้ซื้อชุดหนึ่งเอาชุดหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ อ่านั่นไง เอามาจัดมาค่ะ ก็คือขนมวอฟเฟิลอย่างนี้เหรอ นี่
อ๋อคือก็รังผึ้ง
อ่าวอฟเฟิล
ขนมรังผึ้ง
<laughs> แล้วก็ ทำการซื้อแล้วนะคะ ร้านเขาขายดีมากเลยอ่ะร้านเนี้ย เหลือแบบว่าต้องทำใหม่ตลอดเลย เออ อร่อย มันเป็นไส้มะพร้าวค่ะ
เบิร์ก็เป็นโม่
เดี๋ยวเราไปเดินแถวสองกัน
แล้วมันไม่ได้หวานมากด้วยนะ
อะไรนะ
มันไม่ได้หวานมากด้วย
โอเค
หวานกำลังดี
เป็นการให้กำลังใจว่าเราจะกินอีกเท่าไหร่ก็ได้ ขนมอาโปง
อาโป้ง
อาโป้งอาโป้งโปงป่องโป้งโป้ง
อ๋อข้างบน
โป้ง
ข้างบนโป้งข้างล่างโป้งโอเค
ต้องถามคนขายแล้วล่ะว่าอ่านว่าอะไร
ข้างบนอาโป้งข้างล่างอาโป้ง
ห้าชิ้นยี่สิบบาท
หน้าตามมาแล้ว กล้องร้อย
อารมณ์ว่าเครปอย่างนี้เนาะคล้ายๆเครปเนาะ
ของก็อร่อย ไม่ยอมเดินนะ ตั้งตั้งแต่ว่าปิดปากตั้งแต่ว่านั้นไม่ไม่แขวน
พอไปลาดซึ่งก็อ่า
เจอที่จุดนี้จุดเดียวไม่นี่จุดเดียว
จุดเดียวพอกินเลย
ข้าวไส้กรอก ดิฉันก็ตื่นตาตื่นใจกับของกินตลอด อันนี้อะไรอ่ะนั่น ข้าวหมกไก่ หมูยอ
อยากกิน อยากกินแบบ
เขาก็จะมีผักนี่เนาะ โอ้ผักหยิบได้ หยิบได้ตามชอบค่ะ น้ำพริกเห็นไหมนะมีอะไรนะผักดอง เออ เบอร์เกอร์น่าทาน
อย่างที่บอกค่ะว่าเอวีชอบทานพริกหยวกมากนะคะ มาค่ะกลับมาทานที่โรงแรมกันค่ะ แล้วก็ซื้อเบอร์เกอร์มาด้วยค่ะ ซื้อตามเพื่อนนะคะ อ่ะ กินก่อน
อันนี้เป็น เบอร์เกอร์ special เนื้อค่ะ ดูตอนทำไม่ทันดูตอนกินแล้วกันเนาะ ใหญ่มาก สี่สิบห้าบาท ร้อน ร้อนค่ะร้อน ในระหว่างที่รอคลายความร้อนเล็กน้อยเรากิน อันนี้นะคะ baby carrot เป็นแครอทย่างฉัน เฮ้ยอร่อย เขาขายอยู่ตลาด วันเสาร์ วันอาทิตย์มาไหมไม่ได้ถาม มาเดินดูเอาเนาะ หน้าสถานีรถไฟตรัง สี่สิบห้าบาท อิ่มอ่ะ อิ่มแน่นอน อืม ไอติมผึ้งหลวงอยู่ตรงข้าม โรงแรมธรรมรินทร์ค่ะ เล็งมาตั้งแต่มาแล้วล่ะไปะ เล็ง ฮัลโหลค่ะ เป็นไงแก
กะทิสดกับเผือก
อะไรนะ
สิบห้าบาทกะทิกับเผือกหมดที่เหลือยังมี
นี่ใคร
เราเราก็กินรวม
นี่ใครอยากกินอะไรก็ไม่มี ฉันเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็น Queen of Fail เพราะว่าอยากกินอะไรมันจะไม่มีกะทิหมดเผือกหมดเนาะเดี๋ยวไปดูที่ตู้กันว่าเอวิบอกว่าอยากจะกิน ข้าวโพดก็ได้นะ
อ่ะข้าวโพดไม่หมดได้กินค่ะ
อันนี้มาแล้วค่ะเอวิสั่งข้าวโพดกับวานิลา จะลองชิมดูว่าเป็นอย่างไร วานิลาเอ้ยเอาข้าวโพดก่อน หวานนำ หวานนำข้าวโพดหวานนำวานิลานะ ก็หวานนำ ถือว่าใช้ได้อยู่ เขาเป็นอะไรนะของดีจังหวัดตรังเลยนะไอติมผึ้งหลวงเนี่ยมีอันนี้ให้ หมุนเล่นได้
ยังไม่จบค่ะเพื่อนบอกเดี๋ยวนอนไม่หลับนะคิดอยู่นานว่าจะกินเนื้อทอดดีไหมนะสุดท้ายต้องกินนะเดี๋ยวมันไม่แล้วใจ
เนื้อทอดนะคะเนื้อย่างเนื้อทอด อยากทานซื้อเลยเนาะ
วันนี้ทานหลายอย่างมากเลยค่ะตั้งแต่เช้านะมีความสุขจังเลยนะ เรื่องกินเนี่ยนะ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะก็ยังตั้งหน้าตั้งตากินนะคะติดตามชมค่ะหลับฝันดีค่ะ